สวัสดีครับเพื่อนๆ หลังจากที่เราติดตั้ง ปั๊มเสร็จนะครับ มันก็อยู่ประมาณนี้แหละ นี่คือปั๊มน้ำบาดาลนะครับ เสาตรงนี้ก็จะเป็นที่ติดไฟนะครับ คือยังทำไม่เสร็จครับ ผมก็ห่อตรงนี้ไว้ก่อน แล้วผมจะทำหลังคาครับ ทำหลังคามุงไว้หมดเลยตรงนี้ ก็มันก็จะออกมาลักษณะนี้แหละ สำหรับข้อต่อนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาถ่ายตรงวิธีต่อนะครับ ต่อมาจากตรงนี้นะครับ แต่ตอนนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆทุกคนมาดูนะครับ เห็นไหม หลังจากที่ทำเสร็จนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้ ส่วนความเรียบร้อยต่างๆ การทำหลังคาอะไรมันนะ เดี๋ยวผมก็จะไว้ทำทีหลังครับ ตอนนี้มันเพิ่งเสร็จนะครับ วันนี้ผมก็จะรีวิวให้ดูนะครับ ไฟอะไร เสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยวผมจะมาเปิด ดูว่าน้ำมันจะแรงแค่ไหนนะครับ หลังจากเสร็จนะครับ นี่คือ ตัวนี้เปิดแล้วครับ มันเป็นปั๊มออโต้นะครับ ถ้าวาล์วนี้เราปิดมันจะไม่ทำงาน วาล์วน้ำ แต่ถ้าเราเปิดมันก็จะทำงาน นี่ผมจะลองเปิดนิดเดียวครับ แต่ผมลองแล้วแรงมากครับ นี่ผมจะลองเปิดให้เพื่อนๆดูนะครับ แค่นี้ เห็นไหมครับ เปิดแค่นี้ เดี๋ยวเอาขึ้นมาอีกหน่อยครับ เห็นไหม เดี๋ยว น้ำมันก็จะออกแล้วครับเนี่ย เห็นไหม เนี่ย เครื่องเริ่มทำงานแล้วครับ เนี่ย เครื่องเริ่มทำงาน เห็นไหมครับเนี่ย เปิดนิดเดียวครับ เนี่ย เห็นไหมครับ เปิดนิดเดียวเอง น้ำก็จะแรงอย่างนี้เลยครับ ถ้าเราเกิดเปิด เห็นไหมครับ เดี๋ยวลองเปิดอีกหน่อยครับ เห็นไหมครับ พุ่งเลยครับ แรงมากครับ เนี่ย นิดเดียวนะครับเนี่ยยังไม่ทัน เขาเรียกยังยังไม่ครึ่งทางเลยครับ เห็นไหม แต่ความแรงของน้ำเนี่ยแรงมากครับเนี่ย เห็นไหม น้ำใสแรงมากเลย เลยจากที่ตรงนี้ไว้ด้วยครับ เห็นไหม เห็นไหมครับ พุ่งแรงมากเลย วันนี้ก็ว่ามารีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับ หลังจากที่เราติดตั้งเสร็จนะครับเนี่ย เปิดนิดเดียวครับ ถ้าเราเปิดสุดเนี่ยพี่น้องเพื่อนๆ ถ้าเราเปิดตรงนี้มาสุดเนี่ยโอ้โห พุ่ง แต่เนี้ย เห็นไหมครับ เนี่ย นิดเดียวจากตรงนี้มาก๊อกเดียวเห็นไหมครับ น้ำยังแรงเลยครับเนี่ย เห็นไหม ใช้ได้แล้วครับ เนี่ยปิดไว้ก่อน นี่ก็รีวิวให้เพื่อนๆชมนะครับ หลังจากที่ เรา ติดตั้งเสร็จนะครับ พอดี ทีแรกว่าจะเออต่อข้อต่อตรงนี้นะครับ แต่ทีนี้ผมก็ เดี๋ยวผมทำเองครับตรงนี้ก็ให้ ช่างเขาทำเฉพาะจุดนี้ให้นะครับ เห็นไหม ก็เรียบร้อยก็จะอยู่ลักษณะนี้แหละครับ ความสูงตรงนี้ก็ประมาณ เมตรกว่าครับ ตรงนี้เมตรกว่านะครับ จากที่เป็นเสาของ ท่อน้ำเห็นไหมครับเนี่ยที่เจาะไว้เนี่ย อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะ ก็อยู่ประมาณนี้ ตรงนี้ไฟเนี่ยผมใช้เสาครับเนี่ยเสาตัวหนึ่ง แต่ตรงเนี้ยไฟตรงเนี้ยผมยังทำไม่เรียบร้อยครับผมก็เลยห่อไว้ก่อน ผมจะทำเป็นหลังคาครอบเลยครับตรงนี้ทั้งหมดเนี่ย จะทำหลังคาแต่ความจริง อย่างเงี้ย โดนฝนโดนอะไรก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่ามันมีตัวครอบแต่เราก็จะทำให้มันสวยหน่อยผมจะทำเป็นหลังคาคุมไว้ตรงนี้เลยครับเนี่ย สำหรับปั๊มตรงนี้นะครับเพราะว่า เราใช้ได้หลายอย่างครับไม่ว่าจะเป็นใช้ในสวนหรือว่าเอาไปใช้ที่บ้านที่อะไรได้ครับตรงนี้เดี๋ยวผมจะต่อข้อต่อตรงนี้ตรงนี้ เสียบไว้ลองเฉยๆครับเนี่ยตรงนี้เสียบไว้ลอง ยังไม่ได้ต่อเพราะว่าเดี๋ยวผมจะต่อนะครับเนี่ย ผมจะต่อเป็นข้องอลงมาเอามาข้างล่างเนี่ยครับเนี่ย เนี่ยจะต่อลงมาข้างล่างแล้วผมจะลากไปตรงนี้ แล้วผมก็จะเดินสาย พี อี ให้ทั่วสวนนะครับ ในสวนอินทผลัมครับอินทผลัมก็กำลังโตครับ โซนนี้จะเป็นอินทผลัมครับเห็นไหม อินทผลัม ก็ เดี๋ยวเพื่อนๆก็คอยติดตามนะครับว่าผมจะ ต่อติดตั้งยังไงครับแต่นี่ผมมารีวิวให้ดูนะครับ ในการที่ว่า น้ำมันจะแรงแค่ไหน ปั๊มนี้ใช้ได้ครับนี่คือปั๊มเจ็ตคู่ครับเนี่ย สำหรับ สูบน้ำบาดาลนะครับเนี่ย ปั๊มเจ็ตคู่สามร้อยวัตต์ครับไม่ได้มารีวิวขายสินค้า ไม่ได้มารีวิวขายสินค้านะครับแต่มารีวิวการเนี่ยทำน้ำ ปั๊มน้ำบาดาลนะครับ เดี๋ยว คลิปนี้เอาไว้ประมาณนี้แหละครับเดี๋ยวผมจะทำการติดต่อไอติดตั้งนะครับต่อท่อ ต่อท่อแล้วก็เดินสาย พี อี ทั้งสวนเดี๋ยวผมก็จะถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูทุกขั้นตอนนะครับว่าเขาทำยังไง เดี๋ยวเพื่อนๆก็คอยติดตามนะครับติดตามไปเรื่อยๆทุกอย่างในสวนที่ผมต่อแล้วก็ ท่อสปริงเกอร์อะไรต่างๆเดี๋ยวผมจะทำให้เพื่อนๆได้ดูนะครับสำหรับคนรักการเกษตรครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เอออย่าลืมนะครับทิ้งท้ายเพื่อนๆคนไหนเข้ามาดูก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งๆให้ด้วยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับอาจจะพูดภาษากลางหน่อยภาษาอีสานด้วย พี่น้องก็คือเก่าเหรอครับพี่น้องก็เว้าไทยเน่เว้าอีสานเน่แหละพี่น้องเอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อครับ